ครูโรเท่
รอไหม
รอ
ทำไปอย่าซื้อขนมให้กิน ไม่กินเบียร์แล้ว <laughs> เอาภู วนไหม มืออย่าบังครูโอเค ทำได้เร็วขึ้นละ เด็กป.4 ครับ <laughs> เดี๋ยวจะวาดมีชีวิตให้ดูนะให้โลกดูเลยใช่ไหมครู
ครับ เพื่อนหนูที่โรงเรียนอยากเรียนกับครูโน้ตอะ
ก็มาเรียนเลยครูอยู่ได้ เสาร์อาทิตย์นี้ครูอยู่วันจันทร์ครูไปเขียนโบทแล้ว มาเรียนเลย <laughs> ป.4
แต่เพื่อนหนูบอกว่าไม่มีเวลา
เดี๋ยวครูเขียนเสร็จครูก็กลับมาป.4 เขียนมีชีวิตเลยเนี่ย เกินไปหรือเปล่าเนี่ยเจ้าโห เอาทำให้เต็มเลย ครูแบบว่าครูอยากให้สองอันนี้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์มาเอาตาโอเคไหม
ครับ
คราวนี้ประกอบเป็นหน้าคนวาดให้คุณพ่อคุณแม่ได้แล้วไปเปลี่ยนอันใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เลย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเงาดำที่สุดใช่ไหม มันถึงจะลอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมกำลังจะเปลี่ยน
มันต้องน้ำหนักเท่ากันกับใต้ปากนะครู เนี่ยนะทำให้หนักเท่ากันใต้ปากเหมือนใต้ปากใต้ปากมันต้องหนักเท่าขนาดนี้ นี่อันนี้มันดำใช่ไหมใต้ปากก็ต้องดำเท่ากันโอเคไหม ทำดำ ดำเท่ากัน
ดำที่จะดำดำ
ไหนดูดิ นี่ภู ถ้าเห็นไหมมันนูนขึ้นมาไหม
ครับ
ถ้าจุดเนี้ยมันไม่ดำกับจุดเนี้ยไม่ดำจุดนี้ไม่ดำปากจะไม่ลอยขึ้นมาจุดนี้ไม่ดำจมูกจะไม่ลอยขึ้นมาโอเคไหม เนี่ยทำมัน ทำให้มันเป็นเงาอ่ะเงามันเป็นไงใช่ไหม เอาพอแล้วเอาทำอีกจมูกปากทำอีกเอายังลบตรงเนี้ย ตรงลบตรงเนี้ย
รับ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 
ยังลบอันนี้ไปเลยทำเอ้ยไม่ต้อง
เอาเว้ย
<laughs> อันนี้ว่าเอาเติมไปมาทำทำนี้อันเดียว
โอ้ย
ทำนี้อันเดียว
มาไม่งั้นเดี๋ยวเขาเติมตาได้ไหม
ไอ้นะครับ จะเปลี่ยนแผ่น
ไม่ฮะ
จะวาดอนิเมะ จะวาดอะไร
ถ้าว่านี้เสร็จแล้วอยากวาดต่อตื่นเต้น
โอเคครับวาดนี้เสร็จครูให้ตาเลยอ่ะครูไม่ไปกินเหล้าละอ่ะเดี๋ยวครูให้ตาเลย อ่ะ
ทีนี้ครูพูดว่าอะไรนะ
ครูทิ้งเวลาไปกินเหล้าละอ่ะ เดี๋ยวสอนตาเราเสร็จครูค่อยไป <laughs> ครูบอกนึกว่าจะเลิก วันนี้เลิกกินอ่ะครูหยุดอ่านละอ่ะวาดไป
นะน้อง
อืม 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 ครูดูในกล้องอยู่ ทำได้แล้วเชื่อมั่นในสูตร เสร็จแล้วเรียกครูนะครูรอก่อน นอนจริงได้ไหม
ทีแรกรู้แต่นอนเล่นๆ
อืม สิ่งที่สอนไปอย่าลืมทุกขั้นตอนนะ มันไม่ใช่สามเหลี่ยมนะมันจำได้ไหมสามเหลี่ยมอ่ะมันไม่ได้ขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมอะไรอ่ะจำได้ไหม ดูอันเก่าดูอันเก่าอ่ะดั้งจมูกเป็นไงดั้งจมูกมันตรงใช่ไหม
ตรงครับ
เออของเราเหมือนสามเหลี่ยมไหมดั้งจมูกเราเหมือนสามเหลี่ยมอันแรกไหมอันนี้คือผิดเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมเห็นนะอันนี้ดั้งจมูกนี้คือถูกดั้งจมูกนี้คือถูกโอเคไหม นี่ผิดหรือถูกอยู่ไหนอยู่ในโหมดไหน
ผิด
เออก็แก้เป็นอย่างนั้นโอเคนะ ทำไป ทำได้แล้วภู อันแรกที่เราทำอ่ะ เจ๋งแล้ว เชื่อมั่นตัวเองอ่ะไม่บอกอ่ะเดี๋ยวคอยจะสะกิดหน่อย ทำไป
ไม่เหมือนค่ะ
ภูทำให้ดั้งจมูกมันตรง
ตรง
เออตรงเหมือนอันเนี้ยตรงเหมือนอันเนี้ยเออ
อันนี้ไม่ตรง
เออมันไม่ใช่ไหมมันไม่ต้องวิเคราะห์ออกไหมวิเคราะห์ออกไหมอันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหม
มันเฉียงไปนิดนึง
เออให้มันตรงให้มันตรงกว่านี้อีกให้มันตรงกว่านี้อีกอ่ะให้มันตรงกว่านี้อีก
เอาเวลามันกัด
ให้มันตรง ไม่ต้องลบใช้น้ำหนักทับลงไปเลย เออ
ทำให้มัน
เนี่ยดูอันนี้เป็นหลัก
ดูตรงขึ้นเหรอ
ครับผม ไหวไหม
ไปครับ
เราทำเลยครูไม่บอกแล้วเราทำได้แล้วเรารู้วิธีขั้นทุกขั้นตอนแล้ว เอาสูตรอ่ะเปิดสูตรอีก ไม่รู้ดูชีตผมไม่ดูจมูกจริงกันแล้วนะตอนนี้ เราขาดน้ำหนักเข้มที่สุดอยู่
ครับ
ลองทำให้มันเข้มที่สุดอ่ะ ดูดิดูอันนี้มันมีเข้มอันนี้มันยังมีบางเราขาดน้ำหนักเข้มอีกใช่ไหม
เดิน
อ๋อให้มันตรงนี้ นะโอเคไหมให้มันตรงอย่างนี้เลย เห็นไหมอันนี้มันยังตรงเด่งเลยนะ เอออย่าให้มันเอียง ให้มันตรงนะคราวนี้ให้ดั้งมันตรงแล้วนะ เออ
รู้สึกแสบตาแปลก
เออ ครูอาจจะจี้เรามากไปเราก็เลยเครียดไง ทำสบายสบายมันไม่มีคะแนนไม่โดนตีด้วยเออ ทำให้มันเจ๋งที่สุด ถ้าจมูกเบี้ยวถือว่าเขาหกล้มดั้งหัก
ๆโอ้คุณครูหนูนะ คุณครูหนูนะถ้าเกิน5 คะแนนโดนตี
ครับ อ๋อต่ำกว่า5 คะแนนโดนตี
ถ้าได้2คือโดน2ปึก
เออ
ได้1โดน3
อืม คุณโนไม่เคยตีเด็กเลย
จริงหรือเปล่าครู
<laughs> จริงครับ
เชื่อก็ได้
อ้าวผมไม่เคยตีเด็กเลยสอนไม่ถามลูกศิษย์ทุกคนดู เฮ้ย แล้วขาวงั้นมายังไง ขาวตรงนี้มันมายังไงไหนเปิดจากจมูกจริงดิ เปิดจากจมูกจริงดิ
ตรงไหนครู
เนี่ยจมูกจริงอ่ะของจริงอ่ะมันขาวมายังไงฮะ อันเนี้ยมันยังไม่มีเลยเนี่ย มันต้องแบบ เป็นเนื้อเดียวกันเลยไม่ใช่เหรอ โอ้คุณเริ่มเมื่อยแล้วโอ้คุณเลิกอัดแล้วก่อนนะ โอ้ไอแพดโคตรหนักเลย เอาเปิดจมูกจริง อีก
เฮ้ย
8 นาทีครูจะหนีหาย <laughs> ไปอยู่ร้านเหล้าแล้วนะ <laughs> จะ5 โมงแล้วไปดีไหมเนี่ยอยากให้ครูกินไหมภู โอ้เนอะกินแล้วภูก็อย่าไปกินมันนะโตแล้ว เปลืองตังครูมีแต่หนี้ค่าเบียร์ค่าเหล้าเนี่ย
โอ้ย
<laughs> เห็นไหมดีไหม
ไม่ดีอะ
เออไม่กินมันก็ดี
เออทำไมครูกินเหล้า
เออครูไอ้นี่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ <laughs> เอาจิตวิญญาณมาอ้างไง ไม่กินดี ไม่กินก็ดีเลยนะภูโอเคไหม
เฮ้ย
ไม่กินก็ดีเลยพ่อแม่จะได้ดีใจโอเคนะ
โหพี่ผมนะ
อืม
หมด วันละร้อยวันละพัน
โอ้ครับ วันละกักวันละแบน เสร็จยัง
ได้อยู่ไหมครูเนี่ย
อืมได้อยู่ ใส่เงาในจมูกหน่อยใส่น้ำหนักบางๆเงาเห็นไหมเราแยกความนูนของจมูกไม่ออกเลย ใช่ไหมเออแยกความนูนของจมูกไง เนี่ย
ความรู้
เนี่ยข้างในอ่ะใส่เงาบางๆหน่อยข้างในจมูกไง ดูอันเดิมๆเงาในจมูกอ่ะ โอเค อืม อ๋อครูดูในกล้องนึกว่ายังไม่ใส่ใส่มันเข้มขึ้นมาอีกมันเห็นไม่เด่น เออเนี่ยภูจำไว้ น้ำหนักมันจะ อย่างเงี้ยตรงเนี้ยมัน จะเข้มกว่าด้านบนด้านบนมันจะอ่อนที่สุดโอเคไหมแต่มันไม่เข้มไม่ถึงขนาดนี้เงาใต้จมูกโอเคไหม เออเอาเงาใต้จมูกออกมาหน่อย เนี่ยออกมาหน่อยเออเงาใต้ปากออกมาหน่อยเงาใต้จมูกออกมาหน่อย เออมันจะได้ดูเหมือนเงาไงเงาที่มันกระทบ ใส่น้ำหนักนิดนึงอ่ะน้ำหนักข้างในนิดนึง สดสด ทำได้ไงนี่
คุณหนูสอน
คุณน้องโคตรอะไร
เฮ้
หล่อไหม
รอโคตรมาริโอ
โคตรอะไรนะเดชไหม โคตรชอบเอาไปสิบ โคตรณเดชน์โคตรมาริโอเนี่ย จริงไหมครูโน้ต
มากินหยอก
ไม่จริง
โอ้เล่น
โอเคเอาวาดการ์ตูนเลยพอละเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์มาเอาตากันโอเคไหมพร้อมนะ
ว่าทอมแอนเจอรี่
โอเคครับครูให้พักผ่อนวาดเล่นละ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์มาวาดตากัน ตาก็ยากประมาณจมูกนี่แหละครู ไม่ต้องกลัว ครูหยุดนะ